สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูกิติศักดิ์กุมารน้อยในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้คุณครูมีเรื่องที่จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานนะครับ และก็การพัฒนาการของชุมชน ว่าแต่ละชุมชนนะครับ มีพัฒนาการในเรื่องอะไรบ้าง และถิ่นฐานที่มนุษย์ไปตั้งอยู่สาเหตุเพราะอะไรนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 2 เหตุผลคือปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะครับ และก็ปัจจัยทางสังคม 1. ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน ในอดีต ผู้คนมักเลือกตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพ เช่น บริเวณที่มีอากาศอบอุ่น ใกล้แหล่งน้ำ เพราะต้องใช้น้ำในชีวิตประจำวันและใช้ในการเพาะปลูก 2. ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของผู้คน สภาพภูมิศาสตร์เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดวิถีการดำรงชีวิตของผู้คน เช่น ผู้ที่อยู่ริมแม่น้ำลำคลอง มักปลูกบ้านที่มีใต้ถุนสูง เพื่อป้องกันน้ำท่วม ส่วนผู้ที่อยู่ห่างไกลแหล่งน้ำ ก็มีวิธีนำน้ำมาใช้โดยการขุดคลอง สร้างเขื่อน และอ่างเก็บน้ำ 3. ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการประกอบอาชีพและการสร้างสรรค์วัฒนธรรมประเพณี อาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักของคนไทยมาตั้งแต่อดีต สังคมไทยเป็นสังคมที่ผู้คนมีความสัมพันธ์กันแบบเครือญาติ อยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ เช่น การขอแรงมาช่วยทำนาในที่นาของเพื่อนบ้านที่เรียกว่า ลงแขก ผู้คนมีประเพณีการละเล่นที่เกี่ยวข้องกับอาชีพเกษตรกรรมและการตั้งบ้านเรือน เช่น ประเพณีการขอฝน การละเล่นเต้นกำรำเคียว ประเพณีลอยกระทง เพื่อบูชาและขอขมาแหล่งน้ำ ส่วนผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้ทะเล ทำอาชีพประมงเป็นหลัก มีประเพณีในการแสดงความเคารพต่อแม่ย่านางเรือ ที่เชื่อว่าจะช่วยคุ้มครองดูแลความปลอดภัยให้กับเรือและชาวประมง รวมถึงให้โชคดีสามารถจับสัตว์น้ำได้มาก 4. ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการของชุมชนต่างๆของไทย ในอดีต ลักษณะความเจริญและการตั้งถิ่นฐานของผู้คน อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำหรือพื้นที่ที่ราบลุ่ม ซึ่งเหมาะสมกับการทำเกษตรกรรม รวมถึงการเดินทางไปในที่ต่างๆ เนื่องจากผู้คนสามารถดำรงชีวิตและดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้มากกว่า เช่น การแลกเปลี่ยนสินค้า หรือการค้าขาย ทำให้มีผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานจำนวนมาก และบางชุมชนก็พัฒนาเป็นเมืองที่มีความเจริญมากขึ้น ปัจจัยทางสังคม 1. ปัจจัยทางสังคมด้านเชื้อชาติ เชื้อชาติมีความสำคัญในการเลือกตั้งถิ่นฐาน คนเชื้อชาติเดียวกันมักจะตั้งถิ่นฐานอยู่รวมกัน เพื่อความสะดวกในการดำเนินกิจกรรม หรือปฏิบัติประเพณีตามแนวความคิด ความเชื่อของตนเอง เช่น ชาวจีน ชาวมอญ ชาวลาว ชาวญี่ปุ่นในสมัยกรุงศรีอยุธยา 2. ปัจจัยทางสังคมด้านศาสนา ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเสรีภาพในการนับถือศาสนามาตั้งแต่อดีต ทำให้ประเทศไทยประกอบไปด้วยคนที่นับถือหลายศาสนา เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ รวมถึงความเชื่ออื่นๆอีกด้วย 3. ปัจจัยทางสังคมด้านความปลอดภัยในการใช้ชีวิต ผู้คนเลือกอยู่อาศัยในเมือง หรือในชุมชนที่มีความปลอดภัย 4. ปัจจัยทางสังคมด้านความเจริญทางเทคโนโลยีและอื่นๆ การพัฒนาด้านความเจริญของบ้านเมือง เช่น การสร้างถนนไปสู่พื้นที่ห่างไกล มีรถไฟ เครื่องบิน ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง การตั้งถิ่นฐานของผู้คนจะเลือกตั้งถิ่นฐานในที่ที่สามารถเดินทางสัญจรได้อย่างสะดวก มีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านอื่นๆ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ คุณครูอวยพรให้นักเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เมื่อออกไปภายนอกให้นักเรียนใส่หน้ากากนะครับ การ์ดอย่าตก และเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ สวัสดีครับ